สวัสดีครับทุกคนบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผมนะฮะ วันนี้เรามาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมนะกับคลิปแรกของวันนี้นะครับนะฮะเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกๆท่านนะฮะ เดี๋ยวเบียร์จะพามาอัปเดตนะครับทุกคน หลังจากบ่ได้อัปเดตมา2มื้อ นะครับ โอ้ น้ำเต็มเลยพี่น้อง พอแล้วเอาอันมาปลูกไหมเห็นบ่นี่ เอาผักมาปลูก นี่มุมกว้าง เนี่ยไป เลยพาพี่น้องย่างมาเบิ่ง น้ำใสๆ ทุกคนดูตะไคร้ที่เบียร์ปลูก เริ่มเขียวเลยมั้ยเริ่มปลงใบแล้วรอบ เริ่มปลงใบเริ่มนั่นแล้ว ตะไคร้ เริ่ม แตกใบออกมาอีกแล้ว เดี๋ยวจะปลูกขยับขึ้นมาอีกนะ ตรงข้างบนนี้ไม่รอด ตรงข้างบนนี้ไม่รอด นี่ ตรงคาน เอาปัญหาอย่างนะครับหาปูป่ะ หาปู โอ้ นี่บริเวณหน้าบ้าน อันนี้คานบน นี่คือคานล่าง คือบ่เร็วขนาดเลย เดี๋ยวพาดูข้างในนะครับทุกคน เราจะทำทางขึ้นทางนี้ทุกคน นี่กว้างทางขึ้นทางนี้ปั๊บปั๊บเป็นบันไดขึ้น แต่ก่อนนี้เราจะนี่จริงๆอ่ะตรงนี้จะเป็นที่ ระเบียงแต่เราตัดออกนะครับ อันนี้เราทำเป็นห้องเลยครับปิดหมดเลย ประตูเข้าหน้าบ้าน ประตูเข้าหน้าบ้านหมด น่าอยู่หม้องนี้ บ่อยู่หม้องนี้ก็อยู่หม้องนั้น เดี๋ยวคิดก่อนเอาหม้องไหนดี พอทางขึ้นอาจจะทางนี้ เบี้ยวทางขึ้นทางนี้ ทางนี้ปื๊ดมา กับประตูหน้าบ้านเนี่ยเอานี่เลยก่อนเนาะ ตรงนี้แหละ บรรยากาศ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคน เป็นห้อง อันนี้ห้องโถ ห้องโถนี่ แม่นบ่เลยนี่ อันนั้นก็ห้องนอน ห้องนอนนี่น่าจะ 4 คูณ 3 นะครับ สามห้องนอนนะ 4 คูณ 3 ประมาณนี้ครับ 4 คูณ 3 ก็เฮ็ดบ่ใหญ่ปานใด เฮ็ดพอดีอยู่ครับพี่น้อง เบียร์บ่มักเฮือนหลังใหญ่เด้ มักน้อยๆ กะทัดรัด แต่มีครบทุกอย่างนะทุกคน นะ บ่เบียร์ไปเห็นบ้านอยู่ที่เมืองนอกทุกคน ก็เป็นหลังน้อยๆ หลังบ่ใหญ่ แต่ว่ามีครบทุกอย่างนะครับ ก็เลยไม่ชอบหลังใหญ่นะ เดี๋ยวเราดูตอนเสร็จ จะรู้ว่ามันใหญ่แค่ไหนนะทุกคน นี่ก็เป็นฝั่งโรงจอดรถนะฮะทุกคนนะ นี่ครับ ไป เดี๋ยวเราจะพามาดูตรงรอบๆ ข้างหลังกันเนาะ โอ้ ต้นกล้วยปลูกรอดอยู่มั้งนี่ <coughs> ฝนยังบ่มาตกทางพี้เนาะ ฝนก็ได้ ต้องรอด ต้องรอด ต้นกล้วย ต้องรอด น่าจะต้องรอด วันนี้เขาน่าจะเทคานนะฮะ วันนี้น่าจะเทคานนะครับวันนี้ อากาศก็หนาวหนาวพี่น้อง อิฐแดง อิฐแดงมีคาน แล้วก็มีเหล็กตรงนี้ เพื่อเชื่อมกัน คาน ทนทาน อันนี้นะ ห้องน้ำน่าอยู่ตรงนี้ ครัวก็อยู่ตรงนี้ทุกคน หลังบ้านก็โล่ง นี่ฮะ บรรยากาศ มาหากะปู ได้ป่ะครับกระปู
ฮะ
ได้อยู่ป่ะได้ตัว
<coughs> ยังหาไปอุดหูไว้ เห็นหูเดียว หูทั้งพุ่นมันเป็นดินหน้าดินยังมันเปียก
ครับ
ก็ให้ฝนตกหลายหลายหลายเทื่อครับ
ตรงนี้สืบปลาดุกมาปล่อยไว้วะนี่ <coughs> ก็ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน เสร็จเทคานเสร็จปุ๊บก็จะถมดินขึ้นอีกทุกคน ครับเหล็กเขาจะเหล็กมาวางไว้ แล้วก็เทปูนใส่ ใครเนาะอากาศพอดีเลยมาฮ้อนมาหนาวเกินไป
ครับ มื้อนี้เนี่ยเบาเนี่ย
เมื่อวานหนาวอ่ะ
ตอนบ่ายที่
อ๋อ ตอนบ่าย
ได้รถซีแพค
เอ้าคือใส่รถแล้ว
คนหน่อยนะ ต้องเอารถเข้ามาแล้วก็คอยที่เอาเปิดเข้าไปที่เลย แล้วเพื่อจะผสมเนี่ยมันก็โอ้ลำบาก
เพื่อความรวดเร็ว
ครับ ไม้เขายังหลายอยู่บ่เลยแบบนี้นะไม่ใช่ เฮ็ดอีกจักสองตัวนี้เฮ็ดกันตีสามมุมหมดเลย เนาะ สองมุมจะเฮ็ดสร้างนะ หน้าสร้าง แล้วว่าเทเลยได้เจาะเอา เจาะไว้กลัวยิบแล้วอะ แดนออกแบบนี้คืออันนี้เขาคือคนกันนะ หัวหน้าเพิ่นเลย ไปมา
แบบอะไรแบบจ้อยละ
เอาละกันนะ
โอ้ยจะไปตีแบบแบบใหญ่ ตีแบบจ้อยแบบใหญ่
ลงรถใหญ่ประมาณ ทุกคนคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกคน ขอขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับ สวัสดีครับ